ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคุณภูพศรด้วยนะครับผมที่ donate เข้ามานะครับ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลดเกม Among Us แบบของแท้เลยนะ ของแท้เล่นออนไลน์ได้อะไรได้ของแท้มีอัปเดตอะไรแบบเนี้ยก็คือฟรีนะครับ
Nice.
อันดับแรกนะครับคุณผู้ชมต้องโหลดเอ่อตัวนี้มาก่อนนะครับ Epic Games นะครับลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ให้กดเข้า Epic Game มานะครับผมก็แล้วนะครับก็ให้กดไปที่ Store มันจะมาอยู่หน้า Store นะครับ คือให้เราสมัครบัญชีอะไรให้เรียบร้อยนะครับ นี่บัญชีเราก็วิธีการสมัครเนี่ย ก็ไปที่ Google นะครับผมพิมพ์ว่าเว็บเว็บแรกเลยนะครับ นี่มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ นี่มันจะมันจะมี Among Us ขึ้นตรงนี้นะครับผม เนี่ยมันมันก็คือเราไม่ต้องสนใจทางนั้นก็คือกดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดมุมบนนะครับ แล้วก็พอดาวน์โหลดเนี่ยกดลงชื่อเข้าใช้นะครับผม เรากดลงชื่อเข้าใช้ แล้วก็กดเลือกเลยครับว่าจะล็อกอินด้วยอะไรนะครับ Facebook Google นะครับ โอเคนะ พอล็อกอินดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยให้มา มันจะอยู่หน้านี้นะครับ ให้เราค้นหาเลยนะครับว่า Among Us นะครับ อ่า Among Us นี่นะครับผม Among Us Glass Glass <laughs> นี่นะครับ มันจะฟรีนะครับผมนี่ อ่าให้กดรับเลยนะครับ ปกติราคาเต็มในอยู่ที่ เก้าสิบเก้า บาทนะครับผมก็คือลดลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือฟรีนั่นแหละนะครับ ก็จะถึงวันที่เอ่อวันที่หกเดือนสามนะครับ เอ้ยวันวันวันที่เท่าไหร่วะไอ้เหี้ยวันที่สามเอ้ยวันที่สามเดือนหกเออวันที่สามเดือนหกนะครับผมเอ่อเวลาสิบโมงนะครับ ก็คือจะเสียตังค์กลับไปเสียตังค์นะครับ ก็นะครับเล่นได้แน่นอนเดี๋ยวผมเข้าเล่นให้ดูนะครับผมโอเคนะแล้วก็กดเข้าเล่นเลยนะครับผมโอเคนะก็ตอนนี้เราอยู่ในเกมนะ
Nice.
กด I I understand นะครับแล้วก็แล้วก็รอมัน loading ผมปิดเสียงเพลงแป๊บโอเคนะแล้วก็มาอยู่หน้าเกมแล้วนะครับผมก็จะเหมือนโทรศัพท์เลยนะมีกราฟิกอะไรให้เลือกนะครับมี local มีออนไลน์นะเล่นออนไลน์ได้นะครับ Public นะครับอ่ะนี่นะครับก็เดี๋ยวผมเข้าให้ดูนะครับว่ามันเล่นออนไลน์ได้เนี่ยแล้วก็ควบคุม ดับเบิลยู เอ เอส ดี นะครับผมอ่าแล้วก็กดแต่งตัวอะไรได้หมดนะครับผมแต่งตัวแต่งอะไรได้ได้หมดนะครับผมเอ่อเนี่ยครับก็เล่นได้นะครับอืมเดี๋ยวผมลองลองเล่นลองเอ่อเล่นให้ดูนะครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับแต่โอเคนะแต่เฮียอะไรวะไอสัตว์อ่าไอสัตว์กูเป็น impostor ไอ
Nice.
แม่เออกูเป็น impostor ไอสัตว์ <laughs> ไอเฮียกูเป็น impostor ไอสัตว์มามามา <laughs> กูเป็น impostor กูเป็น impostor <laughs> กูเป็นเฮียอะไรกูไอสัตว์โอเคนะโอเคโอเคอ่าไอเฮียนี่ระแวงกูระแวงกูเย็ดแม่ไอสัตว์เฮ้ย oh no แกงแกงทำเนียนทำเนียนทำเนียน เราเจอศพนะครับเราต้องทำเป็นเนียนก่อนนะครับคุณผู้ชม <laughs> แล้วนี่มันเหี้ยอะไร โอเคไอ้เหี้ยแม่งแม่งโหวตกันละไอ้สัตว์แม่งโหวตกูไอ้เหี้ยงั้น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 กูโหวตกูโหวตไอ้เหี้ยเนี่ยแม่งไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย โอเคโอเคไม่มีใครออกนะคุณผู้ชมตอนนี้ไม่มีใครออกนะ โอเคโอเคสาม impostor เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวกูจะฆ่าไอ้เหี้ยฟ้านะคุณผู้ชมกูจะฆ่าไอ้เหี้ยฟ้านะไอ้สัตว์ กูจะฆ่าไอ้เหี้ยฟ้าก็เลยแม่งโหวตกูไอ้สัตว์ โอเคนะโอเคนะ นี่กูฆ่าแม่งกูฆ่าแม่ง
Nice.
ไอ้สัตว์ ว้า ว้า ไอ้ควาย โอเคก็เป็นประมาณนี้คุณผู้ชมก็เล่นได้นะสำหรับ Among Us นะครับผมก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ